สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกู๊ดกายวันนี้เราจะพามาเล่น Cat Brid หรือว่าเรียกง่ายๆคือแมวบินได้ เออ มาไงเนี่ย เหมือนเกมมาริโอเลยอ่ะ อ๋ออ๋อ เฮ้ย ฮะ ก่อนจะสอนฉัน ฮะเอ้ย นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย ขอไปดูก่อน เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย เราเก็บได้ไหมเนี่ย เนี่ยกบ ทุกคนบอกว่าเราจะเหยียบไม่ได้นะ เอาเฮ้ย เก็บได้ มันคืออะไรเนี่ย ไม่เหมือนมาริโอเลยอะ เบาเสียงก่อนเบาเสียงก่อน อืม เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง เออ อ้าว อ๋อ เมื่อกี้ไง เจ้าบินเมื่อกี้ ร่อนได้ มันทำไงอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่ง น่าจะตายนะเนี่ย ถ้าลงไป อุ้ยยังไงละมอน เฮ้ย กุญแจ อ๋อ คิดว่าจะให้ถือกุญแจแล้วไปเปิด เก็บรางวัล เก็บรางวัล เย้ เฮ้ย เกือบลงแบบเมื่อกี้แล้วไง ลงทางนี้ดีกว่า เออ วิ วิ เกือบ เกือบแล้วไง มันจะไปอ๋อ เอ๊ะ เอ้า น่าจะใช่อย่างที่คิดนะ ตายแก้วอ่ะ ลองทำดู เอากล่องไปดีกว่า เฮ้ย ไม่จม แต่เราจม เกมนี้น่าจะยากนะเนี่ย เฮ้ยยาเฮ้ย ไม่ถึงแน่นอน คิดเลย เฮ้ย เฮ้ย งั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราน่าจะทำเสร็จแล้วนะครับ ไปกัน ในที่สุด ทุกคนดูสิครับ เราตามไปกี่ ยี่สิบเก้าชีวิตก่อนจะทำได้นะเนี่ย พระเจ้าจอ เหนื่อยอ่ะ เออ เฮ้ยเราเผลอกดปุ่มอะไรไม่รู้ ฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่มีอะไรทำให้ฉันได้อะ ให้เขาให้เลือกเราก่อน อ๋อเลือกก่อนไปตรงนู้น เข้าใจได้ก็ไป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  ตัวอะไรขายาวทุกคน นู่นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยชี้ เฮ้ย God เฮ้ย อ๋อเฮ้ยอ๋อ อ๋อ อุ้ยอุ้ยดีที่ไม่หมุนตัวเกิดมาโดนไอ้เมื่อกี้ จะไปยังไงเนี่ยหาไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ ไหนนี่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เอ้ยซ่อนเราไม่ได้เหรอ เอ๊ะ แต่ด่านเมื่อกี้มันจะมีมงกุฎป่าวะ นั่นน่ะสิ อย่างเท่เอ้ยข้างล่างอะไร เฮ้ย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 ไม่มีทางไม่มีทาง อืม ใช่ เออ ทุกคนสังเกตไหมเออมันเป็นแบบว่ามันเหมือนหุ่นยนต์นะหน้ามันสิ มีหน้าด้วยเอาเราจะไปยังไงอ่ะ เฮ้ย เย้ เย้ เฉียดหูทำไมหูไม่ขาดเออ นี่มันเกมนี่หว่านั่นน่ะสิ อันนี้ไม่มีซ่อนไม่มีทางซ่อนเราได้เหรอ ทุกคนคิดว่านี่คือนมหรือว่าอะไร ทำไมแมวได้ทำไมทำไมแมวตาย ว้าวเฮ้ยเฮ้ยทางนู้นอะไรอ่ะ เอ้ยเฮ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 ้ย เกือบนะทุกคน พอเราหล่อเท่ มันทำอะไรเราไม่ได้ นั่นน่ะสิมันทำอะไรเราไม่ได้ เออเรามาเก็บแล้วเราจะไปยังไง นี่นี่สเต็ปเดิมเลย เฮ้ย เฮ้ยนี่ นะคะเขาก็สเต็ปนี้ใช้ไปใช้ได้เฮ้ย ลองดูเผื่อมีกับดัก <sighs> คาดเดาไม่ผิด กดตายอ่ะ กุมขมำเลย แล้วมันจะมันไปไม่พร้อมเพรียงกันน่ะ โอ้ คุณ เราผ่านลี เย่เย่ เย่โอ้โอ้ โอ้ มันเหมือนไปทานด่านบอสเหมือนของมาริโออ่ะอืมไม่ก็ไม่ค่อยไม่อ๋อก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ มันไม่เหมือน วิ วิ วิวิ วิได้เว้ยได้เว้ย โอ้ ช่วยแอปนี้ทิ้งตัว เราเก่งนะทุกคนกดไลค์กดไลค์เยอะๆด้วยติดตาม เฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่มีทางจะไปเก็บหรอก เฮ้ยเดี๋ยวเราตายสามสิบเมื่อไหร่วะ เฮ้ยเราตายเมื่อไหร่วะ นี่ไงทางนี้ เฮ้ยกระโดดไม่ถึง Checkpoint checkpoint เราไม่น่ารอดเลยทุกคนโอ้ยเรายัง checkpoint ได้เรา checkpoint เมื่อกี้ทุกคนเราจะกลับมาที่เดิม ฮะฮะใจเย็นทุกคนเรากลับมาที่เดิม ทุกคนเราตายอีกแล้ว นี่คือการตายครั้งที่เอ่อสามสิบสองล้านครั้ง ก็บาแล้ว มันทำอะไรหรอ เฮ้ยอะไรวะ ทุกคนถ้าเราตัดเก็บเออมงกุฎได้แล้วเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราเก็บมงกุฎได้นะเข้าใจไหมเนี่ยอันนี้งั้นเดี๋ยวเราตัดไปก่อน ทุกคนครับผมเก็บได้แล้วนะโอ้โหเก็บโคตรยากเลยนี่ไง นี่เราไปได้ได้แล้วนะ เราไปถึงกันแล้วเย่ ว้าว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกออกเก็บก่อนนะดี เฮ้ยเดี๋ยวนั้นทุกคน เห็นเห็นตรงตูดมันไหม มันเป็นดำหนามอ่ะ น่าจะใช่อย่างที่เราคิดนะ งั้นไปกันเลย ฮันเน่ ฮันเน่คนเราโอ้ อีทุกคนเห็นไหมมันเหมือนหนอนเลยอ่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะกระดูกอ่ะ คิดว่าฉันจะหลงกลงั้นเหรอ ไม่มีทาง ทุกคนสงสัยว่าทำไมเราเล่นชำนาญจังก็ มันแบบว่ามันชินอ่ะ ดูปุ่มสิมันกระโดดได้เนี่ย มันชินปุ่ม วิวิ วิ วิเออเออ เฮ้ยลืมไปนี่มันไปนั่นเหมือนกัน โอ้ย เราก็ต้องการ งั้นขอตัดอีกทีนะทุกคนเออขอตัดอีกทีขอร้องแป๊บหนึ่ง โอเคตอนนี้เราก็เก็บได้แล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะไปข้างล่างกัน วี วี เออ เล่นพี่เล่นอย่างเดียวอุ้ยตอนนั้นมันก็มีนะ เราไม่ต้องนั้นหรอก มันก็ไปแบบมันเป็นซอกเลย เฮ้ยตัวอะไรอะ เหมือนเต่าเลยอะ เต่าหิน นี่นี่นี่ไม่ใช่เต่าหิน ทุกคนเราจะไปยังไงเนี่ย กล้าเอากล้ากล้าสุดๆไปเลย รู้สึกว่าเหมือนว่าถ้าเราถ้ามันถ้าเราอยู่ตรงพื้นมันน่าจะเห็นเรานะทุกคน น่าสงสัยนะเนี่ย นี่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 เฮ้ยเมื่อกี้ยังตายเลย เฮ้ยทุกคนไม่ไม่ เฮ้ยลืมไป นี่เราลืมอะไรกันนักหนาวะเนี่ย โอ้ชวบนี่หล่อเท่ ชวบ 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 อุ้ยทุกคน fuck เฮ้ยชวบนี่ไม่มีทาง เจ้ามันก็ได้แค่เพียงชนข้าเท่านั้น เฮ้ยนี่ไงได้แล้ว ได้แล้ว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 ทุกคน กระโดดรอมาเลยดีกว่าเออใช่ <laughs> ช่วย เฮ้ย เฮ้ยเราโกงได้ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยพวกอยู่นี่กระทิง อย่างกลางเลย โอ้โหด่านโคตรยากเลยทุกคน งั้น เอ่อคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะทุกคน แล้วเจอกัน อี พี สอง บ๊ายบาย